เนี่ยถ้าว่าสมมติว่าช่วงนี้มันเขาไม่ให้เดินทางอะเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเขาสั่งซื้อ ซื้อแล้ว ส่งมาให้เขาอย่างเงี้ย
ค่าส่งบอก
เก็บเงินปลายทางได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับแล้วก็เอาเสียภาษีครับผม
อ๋อต้องเสียภาษีด้วยนะ
ใช่
ถ้าเก็บเงินปลายทางเสียภาษีด้วย
ครับ
ราคามันตกอยู่คันเท่าไหร่
ราคาภาษีคันละสี่ร้อยนะครับผม
อ๋อถ้าสมมติว่า ส่งเอ่อซื้อ
ถ้าเอาไปเยี่ยมๆก็ไม่ต้องเสียครับผม
ทาง เอาเอาคัน
ค่าค่าสองพันไม่เป็นไรไปได้ครับ
ฮะ อ๋อซื้อคันสองคันได้นะ
ได้ครับแล้วก็
แล้วก็
ส่งไปรษณีย์ไม่ได้ไปรษณีย์แล้วก็มีภาษีด้วย
ส่ง ตกลงว่าถ้าสมมติว่า มีลูกค้าอยากได้ แล้วสั่งทางออนไลน์นี่นะส่งให้ได้นะ
ได้ ได้ครับผมได้
ก็จะเสีย ภาษีประมาณสี่ร้อยต่อคัน
คันละสี่ร้อยครับผม
อืมแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้
ได้
โอเคเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้เบอร์โทรเบอร์อะไร
โบโบที่แท้ครับ
ฮะ
มีอยู่โบมี
เบอร์จะได้ขอแล้วจะได้ฝากไว้ในในคลิปนี้ไง เผื่อมีคนสนใจเขาจะเข้ามาโทร
อ๋อ โท โท แล้วก็โฟงเบก หมดแล้ว
ฮะ
เซลิกาคำหมดแล้ว
อะไรนะ
มีโบโทรฟงบอก
อ่าเบอร์โทรที่ติดต่อได้อะ
ได้ได้ครับมีอยู่
มีไหม
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ไปเอาที่นู่นก็ได้ไป
ครับ
โอเคโอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมลุยเดี่ยวเที่ยวกินลูกแม่สอดพากิน จะมาดูร้านขายจักรยาน มือสองจากญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้อง เข้าไปดูที่ร้านนะครับร้านนี้นี่อยู่ บนถนนสายแม่สอดริมเมยนะครับ ไม่ได้อยู่ในไอ้ที่ท่า เก้าเฮียกวงนะครับเพราะท่าเก้าเฮียกวงนี่ ช่วงนี้มันโควิดมันกำลังระบาดเยอะครับก็เลยปิดหมดนั้นน่าจะปิดหมดครับแต่นี้เราจะมาดูที่ร้านที่ อยู่บนถนนสายแม่สอดริมเมยนะครับก็เอามาจากท่าเก้าเฮียกวงนะครับร้านนี้อยู่ห่างจาก ตลาดริมเมยไม่ไม่น่าจะถึงกิโลนะครับ น่าจะประมาณ สักครึ่งกิโลก็น่าจะได้ครับ นู้นนะครับสุดทางนะเห็นว่า จะเห็นเป็นใน ซุ้มของไอ้ ตมนะครับ ที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อยู่บนถนนสายแม่สอด แม่สอดริมเมยนะครับ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ครับ สายแม่สอดริมเมยนี่ไปแม่สอดนะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็จะไป ไปริมเมยครับ ร้านก็มีจักรยานเหมือนที่ท่า เก้าโกดังเฮียกวงนะครับมีเยอะแยะเหมือนจักรยานนะครับ มีจักรยาน เล็กๆพับได้ แล้วก็จักรยานที่ใหญ่ๆก็มี เดี๋ยวไปดูถ้าเราถามว่าราคามันเท่าไหร่ครับ เล็กๆพับได้นะครับ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นจักรยานใหญ่ คันเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องถามราคาดูนะครับ อืม ก็เหมือนที่ โกดังเฮียกวงที่ห้าเก้านะครับเหมือนกันนะ แต่ต้องถามราคาดู รถนี่เอามาจาก ที่ในโกดังใช่ไหม
ได้ครับ
รถนี่มาจากโกดัง
ครับ มาจากบุรีรัมย์
ราคาเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ราคา ราคาไม่เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีเกียร์พันสองครับ
ถ้าไม่มีเกียร์พันสองหมายถึงรถ ลักษณะอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้มีเกียร์ด้วยครับอันนี้มีเกียร์
อ๋อมีเกียร์
ราคาพันสี่ร้อยครับ
อันนี้มีเกียร์พันสี่ร้อยนะข้างหลังนะครับมีเกียร์ อ่ามีเกียร์ข้างหลังครับ พันสี่ร้อยถ้า ไม่มีเกียร์
ถ้าไม่มีเกียร์นี่ครับสีฟ้า
อย่างเงี้ยสีฟ้าเนี่ยไม่มีเกียร์ข้างหลังนะครับ
นี่ม่วง
อ่าพันสอง
แล้วก็มีสีส้มด้วย
ไม่มีเกียร์นี่พันสองถ้ามีเกียร์นี่พันสี่ร้อย
ครับผม
แล้วอย่างงู้นล่ะรถรถ
แบบนี้เป็นเสือภูเขาครับ
อันนี้เป็น ฮะ
เป็นเสือภูเขานี่สามพันกว่าครับผมสามพันห้าครับ
สามสามพันห้ามีเกียร์ด้วย
ครับ
เป็นรถคล้ายๆเสือ เสือภูเขาเนาะ สามพันห้า ถ้าเป็นรถธรรมดานี่ก็ มีเกียร์ก็พันสี่ ไม่มีเกียร์ก็พันสอง นู่นนะครับ อันนั้นเป็นรถแบบเสือภูเขานะ ที่ปั่นลุยๆหน่อย อืม
ငါ့လောပါတော့ဘယ်စပုကလေ โอ้ยใช่ တော့ဘယ်စပု
แล้วรถเล็กๆนู่นนะนู่นนะข้างหน้านู่นนะโอ๊ยโอ๊ย
อันหน้ารถครับถ้าไม่มีเกียร์พันร้อยนะครับ มีเกียร์ พันสี่ครับ
อ๋อต่างกันนุ่งสามร้อยนู่นนะ
ครับ อันนี้รถพับได้ครับ
อันนี้รถเล็กรถพับได้นี่ถ้าไม่มีเกียร์เนี่ยพัน
พันหนึ่งร้อยครับ
พันหนึ่งร้อย
ครับ
พันหนึ่งร้อยถ้ามีเกียร์
มีเกียร์พันสี่
อะไรอย่างเงี้ยพันหนึ่งร้อย ถ้ามีเกียร์พันสี่ร้อย อืม
อันนี้มีเกียร์ อันนี้มีเกียร์ด้วยครับ
อ๋อสิ่งนี้ไปนี่เป็นมีเกียร์หมดเลยเป็นราคาพันสี่ร้อยหมดเลย
ใช่ ครับอัพได้
อืมนี้พับได้ด้วย พันสี่ร้อยพับได้ด้วยด้วย ถ้าถ้าอย่างนี้นี่ไม่มีเกียร์ได้พันร้อย อืม เนี่ยถ้าว่าสมมติว่าช่วงนี้มันเขาไม่ให้เดินทางอะเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเขาสั่งซื้อ ซื้อแล้ว ส่งมาให้เขาอย่างเงี้ย
ค่าส่งบอก
เก็บเงินปลายทางได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับแล้วก็เอาเสียภาษีครับผม
อ๋อต้องเสียภาษีด้วยนะ
ใช่ครับ
ถ้าเก็บเงินปลายทางเสียภาษีด้วย
ครับ
ราคามันตกอยู่คันเท่าไหร่
ราคาภาษีคันละสี่ร้อยนะครับ
อ๋อถ้าสมมติว่า ส่งเอ่อซื้อ
ไม่เอาไปเยี่ยมๆ
ทาง
ก็ไม่ต้องเสียครับผม
เอาเอาคัน
ค่าค่าสองพันไม่เป็นไรไปได้ครับ
ฮะ อ๋อซื้อคันสองคันได้นะ
ได้ครับแล้วก็
แล้วก็
ส่งไปรษณีย์ไม่ได้ไปรษณีย์แล้วก็มีภาษีด้วยครับผม
ส่ง อืมส่ง ส่งออนไลน์ว่างั้นแหละ
ได้
ส่งออนไลน์ไปเก็บเงินที่ปลายทาง
ครับ
จะเสียภาษีประมาณคันละสี่ร้อย
คันละสี่ร้อยนะครับ
อ๋อ ไอ้ไอ้ข้างบนนี่คันเท่าไหร่
ข้างบนนี่โคยังไม่ครับแล้วก็นี่สามห้าครับ
สามพันห้าเท่านู้นนะดิ
คอคอหมุนได้เนี่ย
ฮะ
อันนี้ไม่มีเกียร์นะแล้วก็คอหมุนได้
อ๋อคอหมุนได้อ๋อมีคอหมุนได้
ได้
เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใกล้ๆกัน พ่อค้านี่ชื่ออะไร
โชว์ครับ
เอาเปิดหน้าหน่อยเนี่ยดูหน้าหน่อย
โชว์
ชื่อโช
ครับ
โช รูปหล่อรูปหล่อ อันนี้ชื่อโชนี่เป็นคนขายที่นี่นะครับ แต่คันนี้นี่คอมันหมุนได้นะครับคอตรงเนี้ย
คอเปลี่ยนไหมครับ
อ่า
จะเปลี่ยนเปลี่ยนไหม
อะไรนะ
ก็ชอบเด็กอ่ะยกล้อยกรางเลย
อ่า อ๋อคอมันหมุนได้ที่เขาเอาไป
อะไรอะไรล้อ ใช่ใช่
ปั่นโชว์นะ
ใช่ครับปันโช
อ่าปั่นแบบลูกเล่นเยอะๆนะ อ๋อคอมันปั่นได้อันนี้มันมันสามพันห้า
ครับ
อ่าเนี่ยมันมี ที่วางเท้าตรงนี้ด้วย อืมวางเท้าตรงล่างหลังด้วย อ่าอย่างนี้นี่ก็พัน
อันนี้ก็เป็นมาพัมเป้ครับ
พันแปด
ครับแผ่ยี่ห้อ
อ๋อ
ยี่ห้อฮัมเมอร์แล้วก็ชีฟ
อ๋อมันมีราคาที่ยี่ห้อแพงตรงยี่ห้ออืมอันนี้ก็บิตสโตนอ่า
ใช่ใช่ ใช่
พันแปดร้อย
ครับ
อ่าราคาไม่เท่า
แบบนี้มีโชคหน้าโชคหลังราคาสองพัน
อ๋ออันนี้มีโชคหน้า
พับได้ครับ
โชคหลังอืม
ครับผมโชคหน้าโชคหลังด้วย
สองพันบาทมีโชคหน้าโชคหลัง ข้างหลังนั้นคันเท่าไหร่
ข้างหลังประมาณพันกว่านะครับอู
พันกว่า
ตำนอกโบราณรถโบราณพันสี่ร้อยครับจักรยานธรรมดาครับผม
ก็ก็ พันสี่ร้อยอ๋อ คันนี้นะ
ครับ
มันก็อยู่ที่สภาพด้วยเนาะ
ใช่
อ่าสภาพด้วยราคามันจะแตกต่างครับต่าง option มันเหมือนกับว่ามีโช้คมีเกียร์อะไรอย่างเงี้ยก็ราคาก็สูงหน่อย
ใช่
อันนี้มีโช้คด้วย
ครับมีโชคหน้าด้วยโชคหลังด้วย
อ่าโช้คหน้าโช้คหลัง โอเค โอ้มายืนตรงนี้ให้มันแดดส่องว่ะเออไง เดี๋ยว ตกลงว่าถ้าสมมติว่า มีลูกค้าอยากได้ แล้วสั่งทางออนไลน์นี่นะส่งให้ได้นะ
ได้ ได้ครับผมได้
ก็จะเสีย ภาษีประมาณสี่ร้อยต่อคัน
คาราสี่ร้อยครับผม
อืมแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้
ได้
โอเคเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้เบอร์โทรเบอร์อะไร
โบโบที่แท้ครับ
ฮะ
มีอยู่โบมี
เบอร์จะได้ขอแล้วจะได้ฝากไว้ในในคลิปนี้ไง เผื่อมีคนสนใจเขาจะเข้ามาโทร
อ๋อ โท โท แล้วก็โฟมปิก หมดแล้ว
ฮะ
เซเลกากับหมดแล้ว
อะไรนะ
มีโบโทรพงบอก
อ่าเบอร์โทรที่ติดต่อได้อะ
ได้ได้ครับมีอยู่
มีไหม
มีครับ
อ๋อก็เดี๋ยวก็ไปเอาที่นู่นก็ได้ไป
ครับ
โอเคโอเคครับผม โอเคนะครับที่นี่ ก็เข้าออกสะดวกนะครับไม่ต้องไปที่ท่าเรือที่โกดังเพราะตรงนี้ที่ที่นู่นเขาก็ปิดหมดแล้วนะครับ มาดูที่นี่ได้นะครับ โอเคครับ ชอบใจถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะครับ โอเคครับ